คนรวยเขาจะไปเที่ยวกัน อันนี้ก็คนรวย อันนั้นก็คนรวยจะไปเที่ยว คนรวยลงมาน้อยนึงว้ายคุณหนาที่เจ้าเบิ้งโอ้ยรถพี่เจียมเปื้อนแบบนี้แหละฝนตกพี่เจียมโทษเด้อ ไม่เป็นไรใช่ไหมจัดติมเลยน้อยมึงเอาอย่างมากินเนี่ย <laughs> รถเจ้าปี้กับอันไอ้น้อยไปร้านไทย ไอ้แม่มาไปมาแล้ว ไม่ได้อย่างไรดอกได้อัน อย่างคันเทนา กับพัก แค่นั้นล่ะ ถ้าสิไปร้านพูนร้านนั่งหนามนเดอทะเลเกตต่อ ไปหาเบิงผู้บ่าว เข้ามาร้านแล้วแม่มาสั่งครัวซอง ส่วนเจ้าปี้กับ ไอ้น้อยสั่งขนมปังใส่อย่างเพิ่นบุนี่บ่รู้ น้อย เธอเลือกโต๊ะผิดนะ เพราะว่าเผื่อมีผู้บ่าวนั่งทางนี้เธอก็ไม่เห็นสิ
เอาแต่จะได้ไหน
<laughs> ไม่หนูหมายถึงไอ้น้อยคนเดียวนะมันจะไม่เห็นผู้บ่าวนะ <laughs> อ๋อว่าจะไม่ เออ ให้เธอดูผู้บ่าว อ๋อมันอยากดูตรงนี้
ผู้ชายเข้ามาด้านนู้นมากกว่า
หาเออ ไอ้น้อยมันบ่เอาครีมไหมพี่น้อง แม่มากก็บอกอยู่ว่าเอา อ๋อถ้าเธอเอาครีมมันก็จะไม่เห็นหัวใจเนาะ
ใช่เธอไปขอไอ้ที่
ใช่ไหม ไม่ต้องขอเขาวางไว้อยู่
เขาวางไว้อยู่
เดี๋ยวฉันไปเอาเดี๋ยวฉันไปเอา
มาแน่จ้ะ
อุ้ยเจ้าปีเห็นบ่
มือคิดทูด
น่าเกลียดจัง
หนูแพ้
หนูเบิ่งมือคนรวยพี่น้อง แต่นายแท้
ถ่ายรูปหน่อยแต่จะเอาด้านนี้นะ
ไอ้อะเออ
อันนี้ไม่ได้
อ๋อทางนี้ไม่ได้
ที่ถ่ายให้
ที่จริงถนัดขวานะ
ไม่มีครีมเหรอ
เอาไหมเนี่ยน้อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากาแฟไม่เอา
เก็บเอาไหมเนี่ย
เอาจ้า จัดไปโลด
มันจะลดแล้วเข็ม
จ้าล้นล้น
สวย
อันไหนสวย
อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
จ้ะ
มาแล้วง่ายดอกพี่น้อง
เอาหมดนั่นแหละ
ถ่ายรูปเลือกรูปวิดีโออยู่ บ่ได้แล้วง่ายดอกผสนเฮาเน็กอย่างเดียวที่เฮาน่ะ สองคนนั่นเคลียร์อยู่เฮามากินครัวซองค่ะ
เย็นหมดแล้วเดิน ไม่น้อยเดี๋ยวต้องไปยืนที่ต้นไอ้นี้เดี๋ยวจะถ่ายให้
บ่แล้วบ่แล้วที่ไปถ่ายอีกแล้วบ่แล้ว
มันไปไวนะ
เบิ่งอันคนรวยเว้าเรื่องรถเด้อพี่น้อง แม่มาบ่รู้ดอกจักมันยี่ห้อหยัง
ไม่ใช่
จักแต่เรื่องรถ
โอมิครอนกูพูดถึงโคโรนา
อ้าวกูก็นึกว่ามันรถเนาะ
รถ
โอ้โอ้ my god หุ่นดีจริงๆนะไอ้น้อยนี่พี่เกียม
หนักแค่55เองไม่ใช่โล58แล้วมั้งตอนเนี้ย
อย่าไปเชื่อมัน
ไม่หนูกินเยอะ
พี่เจียมหนู75หนูยังไม่เว้าอะไรเลย แต่ถ้าโซเฟียหนูกลัวมันเจาะข้างนึงแล้วมันร้องแล้วมันจะไม่เอาอีกเพราะว่ามันบ่คือไผ่นะแม่น้อยต้องเอาพร้อมกันแต่ถ้าพนักงานเขาอยู่ได้แต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยพร้อมกันหนูกลัวมันไม่ได้ แต่จะพาหนูบอกว่าแม่วันศุกร์นอนกับเอมม่าได้ไหมจะไปเจาะหูกับป้าเข็มว่าซะน้อยหลานว่าแหมกะสิได้ ก่อนคือเก่านั่นล่ะ ตามนั้นล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เออ พา มาเลาะเบิ่งของกับเจ้าปี้ รอไอ้น้อยไปซื้อของอยู่
ว่ายน้ำใช่ปะ อ๋อฝั่งเวสเนส
อ้าวอีนี่คือบ่ใส่ผ้าใส่แพรหั่นน่ะโอ้บ่อายติมึงนั่นแต่นายเนาะพี่น้องเฒ่าแล้วก็บ่ใส่เสื้อผ้ามันก็
Jeg kan hjelpe deg her borti. Ta disken her.
เอา ลูกสาวเฮีย น้องออยไปทางใดวะ อันนี้อยู่ป่าเฮ็ดแม่มากก็ไล่หลายแบบนี้แต่ว่ามันอีกคนละชนิดแต่ว่าก็คล้ายๆกันนี่แหละ ไม่หนูจะมาถ่ายวิดีโอ <laughs> หนูจะถ่ายวิดีโอไม่ได้มาถ่ายรูปคุณน่ะ อีน้อยแหมคักแต่ละเมียเลี้ยวเบิดแหม คนอะไรสวยในตอนแดดไม่ออกอ่ะ อันนี้โรงแรมดังของเมืองมนแดนะคะ ไอ้น้อยหนาวพอแล้วพอแล้ว ระวังพัดมันอะไรกระจุยกระจายนะน้อย <laughs> ตายมึงตายน้อยนะ หนูเหรอ โอ้ยยังไม่ได้วิดีโอ ไป งามงามเจ้าปี้ สุดยอดทั้งวิวทั้งคนเนาะ เปิงล่ำ เพิ่นเอาน้ำยาขนมจีนมาให้พี่แมมเมื่อกี้เนี่ยอยู่นี่เห็นงานอยู่นี่ อันนี้ก็สระว่ายน้ำที่แม่อาม่ามา แยกจากกันกับเจ้าปี้กับไอ้น้อยแล้ว พอดีไปรับอันพี่ออยเพิ่นไปขับชั่วโมงขับรถอยู่มนเดอ 2 ชั่วโมง ก็เลยรับกลับมาพร้อมกัน เอาหิมะกะละลายขับง่ายแน่เนาะอ้อยเนาะ หิมะละลายแล้วแม่ว่า ป้าบ่ทันได้มาว่ะ เออ ป้าเลิก 3 โมงครึ่งเนาะ 3 โมง กลับมาฮอดบ้านแล้ว สาวมาตา สาวน้อยโปแลนด์มาเล่นกับเอ็มม่า จะกินมาม่าเกาหลีว่าซั่น สวัสดีค่ะมาตา
สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่มาอีกแล้วนะจ๊ะ
เอาไม่ดู เอาเบาแล้ว <laughs> วันนี้ได้ซื้อดีจากร้านคนไทย จากร้านอย่างบุญอยู่นอร์เวย์แหละ ดีๆ น้องพร สองขวด
Det er ikke sterk. Du kan begynne nå.
เสร็จแล้วมาม่าเกาหลี <laughs> สาวโปแลนด์สิกินเทื่อแรกเด้อ ไปเอาน้ำมาให้ข่อยก่อนแน่ว่าซั่น แม่มาว่ากินบ่ได้ดอก สิไปได้เป็นหนึ่งข้าวเหนียวก็ทอดไก่ให้เขาคือเก่า อาซุมิยาดู Må spise liten først. Ok. Bare svare med en gang da. Ikke tikke. <laughs> Blir stuck. Svare med en gang hjemme. <laughs> อ้าว มันเก่งก่อนอีลิมิเชนหน่อยๆ มาอีลิมิเชนเนี่ยกินบ่ได้เลย <laughs> เออ อีอันนี้มันกินได้อยู่เว้ย แต่ว่าอันห่อนี่มันว่ามันบ่มัก เป็นปลาติมันว่า Det er egentlig ikke fisk, vet du, men det kommer fra sjøen. Jeg vet ikke hva det heter på norsk. Det lukter fisk.
อ้าว แม่กินหมดเหรอ
บ้า แม่ว่าได้กินกะเทเอาแล้วแม่ ไฮ โอลิเวีย แม่ไปมุนเดอมานะลูก แม่ไปในเมืองมา ไม่ต้องกลัวแม่ เห็นกันทุกมื้อก็ย้านทุกมื้อ ลูกก็ได้ เอ้ย นั่นเด้ เงินนั่น โอ้ย ดินสอติ ได้อะไรให้ดูก่อน ดาวเหรอ อ๋อ ลองทำ อันนี้เอาให้เบิ่งก่อนแป๊บนึง เบิ่งพี่น้อง เอ็มม่าแหม เห็นบ่ คันได้อันนี้สามอัน ก็จะได้ 50 โครน อันนี้ก็จะได้ 100 เนี่ย ขีดกากบาทนี่ จังเสีย วันที่ 1 ถึง 24 ธันวาคม คันมีต้นคริสต์มาสสี่อันเลยเนี่ย เขากะมื้อนี้คันได้ต้นหนึ่งกะกากบาท คันบ่ได้ต้นคริสต์มาสได้อันอื่นกะกากบาทตัวอื่น อันนี้ได้ 100 โครน 200 โครน 500 โครน 1,000 2,000 แล้วกะ 10,000 50,000 100,000 1 ล้าน อันใหญ่สุดนี่ 1 ล้าน เอ็มม่าจนสิฮอด 24 แล้วบ่ทันได้โตซานตาคลอส เห็นบ่ คันโตซานตาคลอสน่ะจะได้ คันได้โตซานตาคลอสเบิดเลยน่ะ จะได้ล้านหนึ่ง รางวัลสูงสุด แต่ว่าคิดว่าบ่เคยมีผู้ใดได้ดอก บ่เห็นเขาออกข่าวเลย แต่ว่าถูกลอตเตอรี่ ถูกลอตโต้น่ะออกข่าวอยู่ คันของขวัญนี่ เห็นบ่ กล่องของขวัญเอ็มม่าก็ได้สองอัน ก็สิได้ 100,000 ได้ คันได้เบิดเนี่ย แต่ว่าคือสิบ่ได้หรอก มันเหลืออีก 7 มื้อหนึ่ง แล้วก็ดาวนี่ก็ได้สี่ห้าอันบ่ คันได้ครบเบิดเลยนี่ก็สิได้ 5,000 แต่ว่าคือสิบ่ได้ดอก เหลือ 6-7 มื้อ แล้วบัดนี้ลูกอิหยัง ลูกระเบิดบ่ <laughs> บ่แม่นลูกระเบิดเด้อ ยูละคู่ละ หมายถึงว่าแนวห้อย แม่มาว่าแนวห้อย แนวห้อยต้นคริสต์มาสนะแม่เนี่ย อีกสองอันแม่พี่น้อง เอ็มม่าก็จะได้ 10,000 โครน เห็นบ่เนี่ย อีกสองอันนะ แต่ว่าวันที่เปิดน่ะเหลือ 7 มื้อ แม่เอ็มม่าก็ว่า โอ้ย ขอให้มันได้ในเด้อ ซั่นดอกเนี่ย ได้หลายอยู่เด้อันนี้ อีกสองอันก็สิได้ มันเหลือ 7 มื้อ คัน 7 มื้อนั้นนั่น เอ็มม่าได้สองอันจังซี้นี่ เนี่ยได้ขีดกากบาท กากบาทอีกเลย นี่ก็รวมแล้วก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คันเก้าอันนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าอันนี้ได้เบิดเลยกากบาท เอ็มม่าก็สิได้เงิน 10,000 โครนเลยพี่น้อง จักมันสิได้บ่ได้ ให้มันเพิ่นเอามาอ้างแม่อยู่มื้อนี้ เอาอ้างพ่อเพิ่นนำ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้ก็คือสิบ่ได้ดอก ตัว 2,000 โครนนี่คิดว่า เพราะว่าบ่ทันได้กากบาทระฆังอันเดียว แล้วก็ตัวสเนอร์มันนี่ 500 โครนก็คือสิบ่ได้ดอก มันได้กากบาทอันหนึ่ง เนี่ยมีลุ้นก็มีแต่อันกลมๆ แนวห้อยต้นคริสต์มาสนี่แหละนี่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งมื้ออื่นมันสิเปิดเบิ่งสิได้หยัง อ้าย แม่เอ็มม่าก็ลุ้นนำ อยากให้ลูกได้ เก็บเอาไว้เฮ็ดใบขับขี่ โอ้ย
วันที่ 16 แล้ว
ที่ 16 แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้คริสต์มาสแล้ว
Oppe kjøleskap.
บนตู้เย็น ไม่ใช่ข้างในนะ บนวันเนี้ย มันลากเก้าอี้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำมานี่ เห็นบ่ โอ้ย แม่คือไปไว้สูงแท้ว่ามื้อนี้วะ ฮะ เอาของคนสวยไปไว้สูงแท้มื้อนี้
Oh my god. ย่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แกะบ่ได้แล้วก็ขอบคุณแล้วบ่ ดีใจแฮงติ ที่ช็อกโกแลตแซ่บ แบ่งแม่กินนำเด้อมื้อแลง ให้กินบ่
ป๊อปปี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ